9 ปราสาทผีสิงสุดเฮี้ยนรอบโลกความหลอนที่ยังรอการพิสูจน์เรื่องราวทางประวัติศาสตร์บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตาม ก่อนที่จะถึงยุครุ่งโรจน์สงบสุขดังเช่นปัจจุบันล้วนต้องผ่านศึกสงครามอันโหดร้ายยาวนานหลายศตวรรษ อิฐทุกก้อนประตูทุกบานป้อมปราการทุกป้อมล้วนแล้วแต่ชโลมไปด้วยคาวเลือด ความทุกข์ทรมานและความอาฆาตพยาบาทจากสงครามวิญญาณยังคงวนเวียนถูกกักขังอยู่ภายในปราสาทชั่วนิรันดร์ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของปราสาทสยองขวัญจากทั่วทุกมุมโลกที่มีผู้พบเห็นและสัมผัสกับประสบการณ์ทางวิญญาณชวนขนหัวลุกมากมาย แม้ตอนกลางวันสถานที่เหล่านี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อันงดงามเพียงใดก็ตาม เมื่อตกกลางคืนแล้วภายใต้แสงจันทร์ที่สาดทอแสงก็พร้อมจะปรากฏเงามืดอันน่าหวาดหวั่นขึ้นมาทันที 1. เอดินเบอระแคสเซิล สกอตแลนด์ ปราสาทเอดินเบิร์กเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในโลก โดยนิตยสารไทม์ที่นี่ถูกก่อสร้างขึ้นในช่วงยุคศตวรรษที่ 12 ตั้งอยู่บนหินผาแวดล้อมด้วยทิวทัศน์อันงดงามแบบสกอตแลนด์ แต่ใครเลยจะรู้ว่าภายในปราสาทนั้น มีคุกกักขังนักโทษซึ่งอบอวลไปด้วยความตายอยู่ทุกอณู ถนนโดยรอบปราสาทถูกใช้เป็นที่ฝังศพของผู้ตายจากโรคระบาด ตามห้องโถงทางเดินมีผู้พบเห็นผีมือกลองไร้หัว วิญญาณของสุนัขที่เร่ร่อนอยู่บริเวณสุสาน และที่โด่งดังมากที่สุดคือตำนานของเลดี้แกลมิสที่ถูกเผาทั้งเป็นต่อหน้าลูกชายของเธอเอง ในปี 1537 ด้วยข้อหาแม่มดซึ่งวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนทวงถามความยุติธรรมที่ควรได้รับ ในปี 2001 เคยมีการทดลองโดยคัดเลือกอาสาสมัคร 240 คนที่ไม่เคยมาที่ปราสาทเอดินเบิร์กและไม่ทราบถึงประวัติของที่นี่ ให้มาอยู่อาศัยในปราสาทเป็นเวลา 10 วันผลก็คือผู้เข้าร่วมทุกคนล้วนแล้วแต่เจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ความรู้สึกอึดอัดคล้ายถูกจ้องมองอยู่ตลอดจากมุมมืด เงาที่ปรากฏอยู่ตามห้องขังและความรู้สึกคล้ายถูกเผาไหม้อย่างไม่ทราบสาเหตุ 2. ชิลลิงแฮมแคสเซิล อิงแลนด์ ปราสาทชิลลิงแฮมเต็มไปด้วยตำนานสยดสยองอันยาวนานกว่า 800 ปีถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นป้อมปราการรบกับกองทัพสกอตแลนด์ รวมถึงกักขังทรมานเชลยศึกและทหารที่จับตัวมาได้ และตำนานที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุดคือเรื่องราวของจอห์นเศษผู้คุมสุดโหดที่เกลียดชังชาวสกอตเป็นอย่างมาก โดยจะค่อยๆกรีดเนื้อของนักโทษทีละชิ้นทีละส่วนจนกว่าจะขาดใจตายในที่สุดปัจจุบันปราสาทชิลลิงแฮมได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว แต่บรรยากาศอันน่าสยดสยองภายในปราสาทแห่งนี้ก็ยังคงอยู่ เสียงกรีดร้องด้วยความทรมานยังคงก้องอยู่ภายใน รวมถึงเสียงโซ่ของผู้คุมจอห์นเศษที่ใช้ลากศพของผู้เคราะห์ร้ายด้วย 3. ฮิเมจิ Castle Japan ปราสาทฮิเมจิที่แสนงดงามหนึ่งในมรดกโลกที่เหลือรอดมาจากการทิ้งระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีอีกชื่อหนึ่งว่าปราสาทนกกระสาขาว เป็นปราสาทที่ออกแบบสลับซับซ้อนทั้งด้านในและด้านนอก มีอาคารเชื่อมต่อกันกว่า 83 อาคารเนื่องจากเป็นปราสาทที่ใช้ป้องกันศัตรูจากภายนอกในยุคสงครามกลางเมือง ตำนานความเชื่อเกี่ยวกับปราสาทฮิเมจินั้นมีมากมาย เช่นถ้าใครอยู่ภายในปราสาทประมาณ 4 โมง ถ้าไม่ออกจากปราสาทภายในเวลา 2 ชั่วโมงจะหลงทางแต่ตำนานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ ตำนานผีนับจานหรือซารายาชิกิ ซารายาชิกิ ซึ่งว่ากันว่าในจำนวนบ่อน้ำหลายสิบบ่อที่สร้างขึ้นในปราสาทแห่งนี้ มีบ่อหนึ่งที่มีผีสิงซึ่งเป็นวิญญาณของหญิงสาวชื่อ โอกิกุ โอกิกุ ที่ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม 4 Leap Castle ไอร์แลนด์ปราสาทลีฟมีอายุกว่า 400 ปีและเป็นที่ที่ได้รับการกล่าวว่าเป็นปราสาทที่เฮี้ยนที่สุดในไอร์แลนด์ จากเหตุการณ์ที่บรรดาลูกหลานตระกูล โอคารอนทำการต่อสู้แย่งชิงสิทธิความเป็นผู้นำ เกิดการสังหารหมู่ภายในตระกูลรุ่นแล้วรุ่นเล่า รวมไปถึงมีการค้นพบคุกลับแบบยุโรปยุคกลาง ที่เรียกว่าอัปเลตเป็นคุกที่สร้างให้มีลักษณะเป็นเกาะกลางเหว ด้านล่างจะมีกับดักเป็นหนามแหลมเพื่อป้องกันนักโทษหลบหนี มีการพบซากกระดูกมากมายทับถมกันในคุกลับนั้น 5 เพรตยามา Castle สโลวีเนียปราสาทสมัยเรเนซองส์ที่สร้างภายในโพรงถ้ำขนาดยักษ์เพื่อใช้เป็นป้อมปราการทำศึกกับจักรวรรดิโรมัน มีช่องทางลับมากมายสำหรับใช้เพื่อหลบหนี และส่งเสบียงทัพในยามศึกสงคราม ที่แห่งนี้นอกจากจะมีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบแล้ว ยังมีผู้ตายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 1511 ก่อนจะถูกสร้างใหม่อีกครั้งในปี 1567 6 Castle Bran โรมาเนียปราสาทบรานแห่งโรมาเนียเป็นปราสาทที่นักเขียนชาวไอริช บรามสโตเกอร์ ใช้เป็นวัตถุดิบในนิยายชื่อดัง เคานต์แดร็กคิวล่าแม้จะไม่ได้เป็นปราสาทของแวมไพร์จริงๆ แต่ความน่ากลัวในทางประวัติศาสตร์จริงนั้นก็ยังคงอยู่ คือเรื่องราวของเจ้าชายนักรบนาม แวลดแดคูน วลาดีไอไอไอดรากุล ที่เคยครอบครองปราสาทนี้เพื่อใช้ต่อสู้กับชาวเติร์ก ว่ากันเจ้าชายทรงสู้รบด้วยความเหี้ยมโหดไร้ปราณีต่อข้าศึกศัตรู เชลยศึกที่จับได้ก็จะถูกนำมาเสียบประจานอย่างน่าสยดสยอง 7 Čachtice Castle สโลวาเกีย ปราสาทแอคติกตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้หมู่บ้านแอคติกประเทศสโลวาเกียที่มีตำนานความเหี้ยมโหดของเคาน์เทสอลิซาเบธบาโทรีที่ลวงเด็กสาวในดินแดนของตนเข้าปราสาทเพื่อรีดเอาเลือดสดๆมาอาบชำระล้างร่างกายด้วยเธอมีความเชื่อว่ามันสามารถชะลอวัยได้ 8 เอลส์แคสเซิล เยอรมนีปราสาทเอลส์หนึ่งในปราสาทยุคกลางของเยอรมนีที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม ปัจจุบันตัวปราสาทยังเป็นกรรมสิทธิ์ของตระกูลเอลส์ ตระกูลขุนนางเก่าแก่ซึ่งอาศัยอยู่มาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 12 และไม่เคยเปลี่ยนมือเจ้าของเลย ร่ำลือกันว่าทุกวันนี้ยังสามารถเห็นวิญญาณของอัศวินยุคกลางเดินตรวจตราไปมารอบปราสาทอยู่ 9 มุสกาแคสเซิล เช็กรีพับลิก ปราสาทโฮสกา มุสกา แห่งสาธารณรัฐเช็กปราสาทสยองขวัญที่คาดว่าน่าจะสร้างในสมัยศตวรรษที่ 13 ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันโดดเดี่ยว ความแปลกประหลาดของปราสาทหลังนี้ก็คือ วัตถุประสงค์ในการสร้างนั่นเองตามปกติแล้วปราสาทจะถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเหมือนป้อมปราการบวกเข้ากับที่อยู่อาศัย แต่ที่นี่ไม่ได้สร้างเพื่อการสู้รบกับข้าศึกแต่อย่างใด เพราะมันเอาไว้กักกันบางอย่าง เอาไว้ไม่ให้ออกมาได้ต่างหากปราสาทหลังนี้ถูกสร้างทับอยู่บนหลุมขนาดใหญ่หลุมหนึ่งใต้ปราสาท โดยสร้างโบสถ์น้อยไว้อีกหนึ่งอยู่ณจุดนั้นมีความเชื่อกันว่าหลุมนี้ลึกจนมองไม่เห็นก้น เป็นประตูเชื่อมลงไปถึงยมโลกและยังเป็นที่อยู่อาศัยของปีศาจครึ่งคนครึ่งสัตว์ด้วย หากหลุมนี้ถูกเปิดเมื่อไหร่ก็อาจนำพาปีศาจร้ายเข้ามายังโลกมนุษย์ได้ ทุกวันนี้ยังมีผู้พบเห็นปีศาจและภูตผีต่างๆวนเวียนอยู่ภายในปราสาทเพียงแต่มันถูกขังเอาไว้ไม่สามารถออกมาข้างนอกได้
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ